ประเทศไทยไม่พัฒนา ห้าสิบ กว่าปีที่ประเทศกำลังพัฒนา เพราะแก้ปัญหาไม่ตรงจุด การแก้ไขปัญหาแบบยั่งยืน สร้างโรงสีทุกจังหวัด สร้างห้างแห่งรัฐ เพื่อดึงและตรึงราคาให้พี่น้องชาวเกษตรกร ตั้งศูนย์ส่งเสริมการผลิต เพื่อลดต้นทุน มีอุปกรณ์การเกษตรให้เช่าและยืมในราคาถูก ทำแบบนี้จะเกิดการสร้างงานเป็นจำนวนมาก ทำไมไม่ทำ ทำไม่ได้ คิดไม่ได้ หรือคิด แต่ไม่ทำ มันจะมีคนสามกลุ่มคือในทุน นักการเมือง และผู้มีอิทธิพลทางชุมชน นี่คือเหตุผลของการทำไม่ได้ แล้วเราจะรออะไรกัน เรามาร่วมต่อสู้และทำสิ่งที่ดีเพื่อสังคม และตัวเราเอง ขอเชิญพี่น้องชาวไทย มารวมพลังให้เป็นหนึ่งเดียว อย่าปล่อยให้ชาวนาและชีวิตของเรา เป็นเบี้ยล่างอีกต่อไป เข้าเพจรวมพลังตั้งพรรค สร้างโรงสี สร้างห้างแห่งรัฐ เปิดศูนย์ส่งเสริมการเกษตร หากพวกเราไม่ทำ ใครจะทำ ผมทูลถวายฎีกา ขอนำพา เพื่อพี่น้องชาวไทยทุกคน ขอบคุณครับ